โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาสอนลง mod ตัวนี้กันแล้วนะครับผมจะมีวิธีอะไรบ้าง จะต้องลงอะไรบ้างก็ไปดูกันได้เลยครับ ขั้นตอนการลงนะครับวันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะ เข้ามาตรงลิงก์แรกครับที่ผมให้ไปก็จะเป็นลิงก์ ENB นะครับผม ENB จะเป็น mod ภาพสวยของ Redux เลยนะครับ ให้เราเข้าไปตรงลิงก์นี้ที่ผมให้ไปนะครับผมเข้ามาแล้วจะอยู่ตรงหน้า home ของเว็บ Redux นะฮะ แล้วก็ให้เรามาตรงที่คำว่าดาวน์โหลด นี่ผมแนะนำให้โหลดเป็น GTA 5 V 1.9 zip นะครับ ตอนนี้มันเป็น V 1.9 ใครที่โหลดหลังจากนี้จะเป็น V 2.0 หรือ 2.1 อะไรก็ว่าไปนะฮะ กดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะพาเรามาหน้าเว็บของ Game Stand ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ สีเขียว จากนั้นเราก็เลือก GTA V Redux 1.9.zip นะครับ แล้วก็ที่มันวงเล็บ gamestand.net นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ที่สุดจะดีที่สุดนะครับผม โอเค ให้เรากดดาวน์โหลดไป นี่พอเราดาวน์โหลดแล้วเราก็รอให้มันโหลดนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์ Redux ที่เราเก็บไว้ครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาทำการแตกไฟล์ตัว GTA 5 Redux ที่เราเพิ่งโหลดมานะครับผม คลิกขวาแล้วกด extract here เลยนะครับ แบบแตกไฟล์ตรงนี้เลย โอเค หลังจากแตกไฟล์มาแล้วนะครับ นี่จะเป็น 2 ไฟล์ที่เพื่อนๆจะได้มานะครับผม ตัวแรกให้เข้าไปตรง GTA 5 Redux V 1.9 นะครับผม เดี๋ยวก่อนเข้าไป บางคนอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องไปตั้งให้มันเปิดกับ OpenIV ก่อนนะฮะ ส่วน OpenIV นี่ไปหาโหลดกันเอาเองนะครับ มีวิธีลงตาม YouTube เยอะแยะเลยก็ไปหาโหลดกันมาได้นะฮะ อันนี้ผมจะไม่สอนโหลดนะ เพราะว่าเขาสอนโหลดกันเยอะแยะมาก โอเค ให้เรามากดคลิกขวาของ GTA 5 Redux V 1.9 นะครับ แล้วกด Open with นะฮะ แล้วก็เลือก Choose another app นะครับผม แล้วเราก็หาโปรแกรมที่ชื่อว่า OpenIV ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ IV แบบนี้เลยนะฮะ กดแล้วก็ติ๊ก always use this app to OIV file นะครับผม กดโอเค จากนั้นก็รอมันเปิดไฟล์ขึ้นมาฮะ พอเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ให้เรากด install นะครับผม ให้เราเลือกจะลงใน mod หรือว่าจะลงใน game folder นะครับ ในหน้าที่นี้ผมแนะนำให้ลงใน game folder ไปเลยทีเดียวนะครับ โอเค กด game folder มาแล้วมันจะขึ้น confirm installation นะฮะ ให้เรากด install ไปเลยนะครับ แต่นี่ผม install ไปแล้วผมก็ไม่ต้องกดอีกนะฮะ หลังจากที่เรากด install ไปแล้วต้องรอประมาณ 5-10 นาทีนะครับผม อันนี้ผมกดไปแล้วผมก็ไม่ต้องกดอีกนะครับ หลังจากรอมัน install เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปิดไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะ ให้เรามาตรงที่โฟลเดอร์ของ GTA 5 Redux Reshade นะครับผม ให้เราก็ Reshade ทั้งหมดเนี่ย กดคลิกขวานะฮะ คลุมทั้งหมดเนี่ย คลิกขวา แล้วกด Copy นะฮะ จากนั้นเราไปที่ไฟล์เกม GTA 5 ที่เราเก็บไว้นะครับผม ของผมจะเป็นของแท้นะครับ ซื้อจาก Steam ผมเก็บไว้ Drive D Steam Library Steam App Common Grand Theft Auto V นี่ แล้วเรากดคลิกขวาแล้วกด Paste เพื่อเป็นการวางนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยลงมันจะวางไปได้เลยนะไม่มันจะไม่ถามว่าจะวางซ้ำไหมนะฮะแต่ผมเคยลงไปแล้วมันจะถามว่าจะวางซ้ำไหมอันนี้ผม ลงไปแล้วเพราะงั้นผมจะไม่วางซ้ำนะโอเค หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการลง mod Redux นะครับผม ต่อมาสิ่งที่ทำให้ mod นี้ภาพสวยกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือถนนนั่นเอง ให้เราเข้ามาตรงลิงก์ที่เขียนว่า Road ที่ผมแจกให้ตรง description เลยฮะ หลังจากที่เราเข้าไปแล้วจะมาโผล่หน้า LA Revo นะครับผม V 1.0 ให้เราทำการดาวน์โหลดมานะฮะ นี่กดดาวน์โหลดมาเลย จากนั้นเราก็ได้เป็นไฟล์ Google Drive อีกทีหนึ่งนะครับผม เปิดมานะครับ เข้าไปตรง Document Notepad ที่มันให้มา แล้วเราก็คลุมลิงก์ทั้งหมดที่มันให้มานะครับ Copy แล้วก็มาวางใน Google อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค หลังจากอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดตรงมุมขวาบนนะครับผม หลังจากกดดาวน์โหลดมา มันก็จะเด้งมาหน้า Google Drive แบบนี้เลยนะครับผมให้เรากดคำว่า download anyway ตรงกลางสีฟ้าๆนะครับ หลังจากโหลดมาแล้วเราก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ โดยไฟล์ทั้งหมดจะอยู่ที่3กิกนะครับ หลังจากโหลดตัวถนนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดแตกไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ฮะ หลังจากเราแตกไฟล์มานะครับ เราจะได้3ไฟล์นี้เลยนะครับผม ไฟล์แรกกับไฟล์ที่ 2 จะเป็นไฟล์ถนนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนไฟล์ที่ 3 จะเป็นไฟล์พวก ต้นไม้ใบหญ้าในเกมนะครับ แต่อันนี้คือจะยังสวยสู้อันที่ผมให้ไปไม่ได้นะครับ แต่ก็ แนะนำนะครับ ถ้าคอมใครไม่แรงก็อย่าลงเลยครับ พวกต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยนะฮะ มันจะกินสเปคมาก โอเค เดี๋ยวผมจะสอนลง 2 ตัวนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เปิดโปรแกรม OpenIV ที่ผมเพิ่งบอกไปขึ้นมานะครับ อย่าลืมไปหาโหลดกันมาด้วยนะ OpenIV โอเค หลังจากโหลดเสร็จแล้ว ให้เราเข้ามา ตอนที่มันเข้ามา มันจะอยู่หน้าโฟลเดอร์ของเกม GTA V เลยนะครับผม ให้เรามาตรงที่ไฟล์อัปเดตนะครับผม คูณ64 DLC Pack นะครับผม ให้เราลาก ไม่ใช่ลาก ไม่ใช่ลาก ให้เรากดเปิด Edit Mode ก่อนนะครับผม พอเราเปิด Edit Mode แล้วให้เรา ลาก 2 ไฟล์นี้เข้ามานะครับผม โอเค โอเค นี่ผมลากเข้ามาแล้วนะ นี่จะสังเกตได้ว่ามันจะมีโฟลเดอร์ name กับ LA Road นะครับผม 2 ไฟล์นี้ จากนั้นให้เรากลับมาตรงโฟลเดอร์อัปเดตนะครับผม เข้าไปตรงอัปเดต Common Data จากนั้นหาไฟล์ที่มีชื่อว่า DLC list นะฮะ จะเป็นไฟล์ .xml นี่ DLC list อย่าลืมเปิด edit mode ด้วยนะครับ กดเปิด edit mode ไปอีกทีหนึ่งนะฮะ กดคลิกขวาตรง DLC list นะครับผม กด edit นะฮะ จากนั้นคนที่ไม่เคยลงเลยนะครับผม เราจะจำเป็นที่จะต้อง มาใส่ไฟล์ใส่ชื่อไฟล์ตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีใส่ชื่อไฟล์นะครับ ให้เรากด Shift Enter นะครับผมให้เราก๊อปโค้ดที่อยู่ด้านบนนะครับก๊อปมานะฮะแล้วก็กด Shift Enter ครับแล้วกด Ctrl V วางนะฮะนี่เป็นโค้ดเดิมที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ให้เราทำการแก้โค้ดตรงกลางนะครับ ลบชื่อไปให้หมดเลยนะฮะให้มันเหลือเท่านี้พอ จากนั้นให้เราใส่ชื่อของโฟลเดอร์ที่เราก๊อปไปเมื่อกี้ครับ โฟลเดอร์แรกจะชื่อว่าโฟลเดอร์ name ใช่ไหมครับให้เราก๊อปชื่อโฟลเดอร์นี้มานะครับ แล้วก็ใส่ไปตรงกลางเลยนะฮะแล้วก็ทำแบบนี้กับอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์นี้จะมีชื่อว่า LA Road นะครับ กด rename Ctrl C แล้วก็วาง โอเค แล้วกด save เดี๋ยวโค้ดมันผิดอยู่นะฮะ นี่สังเกตได้ว่ามันจะไม่มีสามเหลี่ยมนะครับ ให้เราเติมสามเหลี่ยมให้ครบเหมือนกับตัวข้างบนนะครับ อย่าให้โค้ดมันผิดนะไม่งั้นมันเซฟไม่ได้ เซฟนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นการลงถนนนะครับ ต่อมาสิ่งสุดท้ายที่ต้องลงนะครับนั่นก็คือโปรแกรม Reshade นะครับผม ถ้าเรากดเข้าลิงก์ Reshade ไปนะฮะ แล้วเราก็จะโผล่หน้าเว็บ Reshade นะครับ กดดาวน์โหลดมา แล้วกดดาวน์โหลด Reshade เวอร์ชัน 4.70 นะครับ ใครที่โหลดหลังจากนี้อาจจะเป็น 4.8 4.9 อะไรก็ว่าไป กดดาวน์โหลดมานะ รอมันสัก 20 วิ หลังจากโหลดตัว Reshade เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้าตัว Reshade ไปเลยนะครับผม มันจะให้เรากดเพื่อที่จะเลือกเกมที่จะลง Reshade นะครับ กดไปแล้วก็ถ้าเจอโฟลเดอร์ ถ้าเจอไอคอน GTA V แล้วกด GTA V ไปได้เลยนะฮะ แต่ถ้าไม่เจอแล้วกด browse แล้วก็หาไฟล์ GTA V ที่เราเก็บไว้ Steam App Common Grand Theft Auto V นี่ไฟล์ที่ชื่อว่า GTA 5 นะครับผม ให้เรากด Open ไปเลยนะฮะ Open จริงๆ ไม่ให้กด install นะครับ เพื่อนๆก็กด install ไปนะฮะ แล้วพอมันได้ขึ้นติ๊กถูกอะไรเราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ กดโอเคอย่างเดียวเลย ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีการลงตัว Reshade ของ GTA 5 นะครับ แล้วเราก็ปิดไปได้เลย แล้วก็เข้า GTA 5 เลยฮะ ก็สังเกตได้ว่าที่ไม่สอนลง mod ต้นไม้เนี่ย เพราะว่ามันมีปัญหากับคอมหลายเครื่องมากๆนะครับผม ถ้าใครอยากจะลงก็มันลงวิธีเดียวกับถนนเลยนะครับ ก็สามารถไปทำตามกันได้ แต่ก็ไม่แนะนำสำหรับน้องๆที่คอมสเปคไม่ได้โหดมากนะครับ โอเค หลังจากเข้าเกมมาแล้วนะครับ วิธีเลือก Reshade ที่เราก๊อปลงไปหน้าโฟลเดอร์นะ ให้เรากดปุ่ม Home ขึ้นมา นี่ แล้วตรงช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยจะเป็น Reshade ทั้งหมดที่เราก๊อปไปไว้ในหน้าโฟลเดอร์ของ GTA V นะครับ สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบส่วนตัวเลยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมจะแนะนำเป็นตัว Redux Ultra V2 นะครับผม เพราะว่ามันจะให้ความ มืดความดำที่แบบว่าสมจริงมากๆเลยนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปสอนลงในวันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อาจจะไม่มีคลิปเกี่ยวกับ GTA 5 อีกสักพักหนึ่งนะครับอาจจะเกือบครึ่งเดือนเลยเพราะตอนนี้ผมถอดการ์ดจอของคอมพิวเตอร์นะครับขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังรอการ์ดจอซีรีส์ 3000 ที่จะออกในกลางเดือนหน้ามานะครับผมแล้วก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ GTA 5 ให้น้องๆได้ดูกันแบบจุใจกันอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ